สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชม ทายาทเจ้าหมูทองครับเป็นเพศเมียนะครับคือน้องยาย่าครับตอนนี้ได้สี่เดือนแล้วนะครับดูครับ นี่ครับผลงานเจ้าหมูทองครับ อาจจะออกด่างนิดๆครับเพราะว่าแม่ของน้องด่างครับ ผลงานเจ้าหมูทองครับ อ๋อยืนสวยยืนสวยเร็ว ยืนสวยยืนสวย อ่ะหันมานี่เร็วเออพ่อ นี่ สี่เดือนแล้วครับ เดี๋ยวไปดูแม่ของน้องครับ นี่ครับ นี่คือแม่ของยาย่านะครับ ตอนนี้ก็ท้องกับ เจ้าหมูทองแล้วครับสองเดือน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ จากคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ